ตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชานะคะเรียนสุเมธาพิชัยรัตน์และก็คุณศศิพรปานิกบุตร สวัสดีค่ะ คุณศศิพรคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุเมธาค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังนะคะก็พบกันเป็นประจำนะคะทุกวันพุธเราก็จัดรายการ
ค่ะ อืม
ตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชามาอย่างต่อเนื่องนะคะเกือบ 5 ปี
ค่ะ ปีที่ 5 แล้ว
ค่ะนะคะ
ค่ะ
ปีที่5แล้วแล้วก็มีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ผลงานความคืบหน้าต่างๆอาจจะมีเรื่องราวที่เคยรายงานไปแล้ว
ใช่ ค่ะ
เล่าให้ฟังแล้วมีการพูดคุยแต่ว่า
แต่มีความคืบหน้า
ก็มีความคืบหน้ามีกิจกรรมต่างๆที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในแต่ละปีนะคะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนอย่างเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีหลายกิจกรรมมาก โดยเฉพาะเรื่องของการประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ 1 ประจำปี 2559 นะคะ
ก็ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระดำริมา30ปีแล้วนะคะตั้งแต่ศูนย์แรกตั้งแต่ปี 2522 นะคะแล้วก็มีการประชุมการจัดทำแผนแม่บทมีการรายงานผลซึ่งประชุมที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของการรายงานผลในช่วงครึ่งปีว่าได้มีการดำเนินการอะไรบ้างและมีแผนงานที่ต้องทำอะไรต่อไปมีหลายๆกิจกรรมที่ต้องมาทบทวนมาดูเรื่องของงานวิชาการเองเรื่องของงานขยายผลหรือแม้แต่เรื่องของประชาชนที่เข้ามาดูมาศึกษามาอบรมเกษตรกรเองนะคะห่ลายๆส่วนเนี่ยคงก็ต้องมีการทบทวนกันว่าในแต่ละปีมีมากขึ้น
อืมค่ะ ใช อืม
หรือน้อยลงยังไงผลกระทบมาจากอะไร
อืม ค่ะ แล้วก็ต้องติดตามด้วยว่ามาดูแล้วเนี่ยนำเอาไปปฏิบัติได้ผลมากน้อยแค่ไหนอย่างไร อุปสรรคอยู่ตรงไหน ปัญหาอยู่ตรงไหนก็คงต้องติดตามแล้วก็ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยนโยบายของรัฐบาลนะคะก็จะเน้นเรื่องการน้อมนำแนวพระราชดำริไปขับเคลื่อนนะคะในการพัฒนาประเทศ
ค่ะ อืมอันนี้สำคัญค่ะ ใช่
ซึ่งแนวพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็มีหลายๆเรื่องที่รัฐบาลได้
ค่ะ
นำไปขานรับแล้วก็
อืม
ขับเคลื่อนต่อ
ค่ะ
ในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเองในเรื่องของศูนย์ศึกษาซึ่งมีองค์ความรู้นะคะในห่ลายๆส่วน
ค่ะ ใช อืม
ก็ได้มีการนำไปต่อยอด
ค่ะ
ในตัวของเกษตรกรเองที่ได้รับความสำเร็จนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในปีนี้ 2559 เนี่ย เป็นปีมหามงคล
ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นคือ
2 วาระเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ วาระแรกนี่คือ 70 ปีครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
84 พรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีกิจกรรมใหญ่ๆ 2 กิจกรรม
ค่ะ
ในปีนี้
ก็ทั้งในส่วนของรัฐบาลเองก็จัดกิจกรรมใหญ่ตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่มกราถึงธันวาคม
ค่ะ อืม
2559 เนี่ยในเรื่องของ
ค่ะ
84 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้วก็เริ่มมิถุนาใช่ไหมคะ 9 มิถุนาค่ะวันครองราชย์นะคะเป็นวาระ
9 มิถุนายน ค่ะ อืม
แห่งความยิ่งใหญ่นะคะ70 ปีแห่งการครองราชย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะก็เลยเป็นโอกาส2วาระซึ่งสำนักงานกปร.ก็ได้จัดกิจกรรมร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ในส่วนของกปร.เองสำนักงานกปร.เองก็ได้ทำกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติร่วมกับรัฐบาลแล้วก็ร่วมกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาทั้ง6แห่งที่จะจัดงานเฉลิมพระเกียรติทั้งสองพระองค์
ค่ะ อา อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาก็มีการจัดกิจกรรมของเขาอยู่แล้วนะคะในแต่ละปีแต่ปีนี้ก็จะจัดให้ยิ่งใหญ่มากขึ้น
ใช่ ค่ะ อืม ยิ่งใหญ่กว่าเดิมค่ะเพราะฉะนั้นในการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็มีการรายงานเรื่องราวดังกล่าวเหล่านี้ด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนสัมภาษณ์ท่านรองเลขาธิการคุณดนุชาสินทวานนท์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมครั้งนี้ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างค่ะไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
สำหรับการประชุมคณะกรรมการบริหาร ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริในวันที่ 21 เมษายน 2559 ในการประชุมครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่ฝ่ายเลขานุการคือสำนักงานกปร.เนี่ยได้นำเสนอให้คณะกรรมการได้ทราบเนี่ยก็คือผลการดำเนินงาน ที่ผ่านมาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาในเรื่องต่างๆ ที่สำคัญก็คือ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินงานศูนย์ศึกษาในด้านของเรื่องงานบริหารงานประชาสัมพันธ์นะครับก็เรื่องหนึ่งเรื่องงบประมาณแล้วก็เป็นส่วนเรื่องการบริหารอีกส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็คืองานศึกษาและขยายผลนะครับงานศึกษาทดลองวิจัยก็เป็นงานวิชาการนั่นก็เป็นเรื่องที่สองงานขยายผลก็เป็นเรื่องที่สาม งาน ศึกษาทดลองวิจัยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ศูนย์ศึกษาทั้ง6แห่งเนี่ยได้ดำเนินการหาบทสรุปของการศึกษาทดลองวิจัยที่ได้ดำเนินการมา ว่ามีความก้าวหน้ายังไงถึงขั้นหรือถึงจุดที่สามารถที่จะนำมาเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจได้นำไปประยุกต์ปฏิบัตินำไปนำใช้นะครับโดยมากงานศึกษาทดลองวิจัยก็อาจจะเป็นงานเฉพาะด้านนะครับเรื่องพืชเรื่องงานเรื่องเกี่ยวกับงานปศุสัตว์เรื่องประมงนะครับ เรื่องดินเรื่องแหล่งน้ำต่างๆเรื่องงานขยายผลเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ งานขยายผลนั้นเนี่ยนอกจากจะเป็นเรียกว่าขยายผลภายนอกแล้วเนี่ยเช่นหมู่บ้านรอบศูนย์นะครับศูนย์เรียนรู้ ที่จัดตั้งโดยศูนย์ศึกษาแต่ละแห่งแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องงานขยายผลที่เกี่ยวข้องกับ ภายในของศูนย์เช่น งานเกี่ยวกับองค์ความรู้ ที่ศูนย์ศึกษาได้ มีไว้ให้กับผู้ที่สนใจ ที่มาเยี่ยมชมเนี่ย เฉพาะสถิติ ของปี 2559 เนี่ยครึ่งปีแรกเนี่ยทั้ง 6 ศูนย์ศึกษาเนี่ยปรากฏว่ามี ผู้เข้ามาเยี่ยมชมศึกษาดูงานทั้งหมด 707,000 กว่าคนนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงขึ้นกว่าในห้วงเวลาเดียวกันของปี 2558 อันนี้ก็เป็นภาพรวมของการดำเนินงานในส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งที่มีการประชุมในวันนี้เนี่ยก็มีการนำเรียนให้ที่ประชุมทราบถึงงานสำคัญสำคัญที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยได้ทำในครึ่งปีแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ จัดการฝึกอบรม ที่ได้เรียนไว้แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องงาน จัดงานที่สืบเนื่องมาจากปีที่แล้วก็เป็นงานเทิดพระเกียรติในวโรกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครบ 60 พรรษาในปี 58 ในปี 59 เนี่ยก็ได้พูดกันถึงเรื่องการจัดงานเฉลิมฉลองเนื่องใน2วโรกาสสำคัญก็คือเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 70 ปีนะครับซึ่งก็มีงานเรื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรง เจริญพระชนมายุครบ 84 พรรษานะครับงานในสองส่วนเรื่องงานเฉลิมฉลองเนี่ยก็ เราก็ได้พูดหารือกันว่ามันจะมีงานสองส่วน ส่วนหนึ่งก็จะเป็นงานที่ทางรัฐบาลนะครับได้จัดเพื่อเฉลิมฉลองเทิดพระเกียรติทั้งสองพระองค์นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสำนักงานกปร.ก็อยู่ร่วมในคณะกรรมการที่ทางรัฐบาล จัดตั้งขึ้นนะครับก็จะมีโดยสรุปว่ามีงานจัดที่ในส่วนกลางนะครับ แล้วก็มีจัดงานในส่วนภูมิภาคนะครับก็รวมแล้วก็ประมาณ ส่วนภูมิภาคก็ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้พวกนี้ก็ประมาณ4 ครั้งแล้วก็ส่วนกลางอีก1 ครั้งนะครับสำหรับงานเฉลิมฉลอง ในส่วนของสำนักงานกปร.ที่จัดเนี่ย โดยปกติทุกปีเนี่ยเราจะมีวันที่เราเรียกว่าวันเกิดของศูนย์ศึกษาทั้ง6แห่งแต่ปีนี้เนี่ย เราก็จะจัด งานเฉลิมฉลองของทั้งสองพระองค์เนี่ยก็จะจัดพร้อมกันนะครับที่ศูนย์ศึกษาอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เล่าให้ที่ประชุมทราบนะครับนอกจากนั้นก็จะมีงานที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะให้ที่ประชุมเนี่ยได้พิจารณาก็เป็นเกี่ยวกับการดำเนินงานในเรื่องของงานศึกษาทดลองวิจัย ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็อยากจะหารูปแบบแนวทาง ที่ให้มีความเชื่อมโยงระหว่างงานของศูนย์ศึกษาซึ่งโดยมากเนี่ย เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยแต่ว่าในทางที่จะให้เป็นการยอมรับในเชิงวิชาการของแต่ละกรมกองที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราก็เคยจัดเป็นแนวทางให้ที่ประชุมพิจารณา ซึ่งอันนี้ก็คงต้องไปพิจารณากันในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนที่3ก็จะเป็นรายงานเรื่องที่เกี่ยวกับการดำเนินงาน หลักสำคัญต่อไปในอนาคตของศูนย์ศึกษาเช่นเรื่องการจัดทำเรื่องระบบสารสนเทศนะครับ ให้กับศูนย์ศึกษาการจัดทำเรื่องข้อมูลนะครับแล้วก็เป็นเรื่องอันหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ดำเนินการอยู่ก็จะทำก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรียกว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายของศูนย์ก็คือเรื่องการเปลี่ยนหลอดไฟ ภายในศูนย์ศึกษาทั้ง6แห่งตลอดจนศูนย์สาขานะครับวันนี้ก็ได้นำเรียนที่ประชุม เพื่อทราบสำหรับแนวทางในปี 2559 เนี่ยก็คงเป็นการดำเนินงานต่อเนื่องจากแนวทางที่ผ่านมานะครับก็อาจจะมีบางส่วนที่จะต้องมา พิจารณากันในรายละเอียดเช่นเรื่องของ ระบบสารสนเทศในการใช้ข้อมูลนะครับต้องอย่าลืมว่าศูนย์ศึกษาเนี่ยเรามีการจัดเก็บข้อมูลในอดีตเนี่ยเป็นในเชิงของข้อมูลทางเอกสารทางข้อมูลการจัดเก็บโดยคนโดยอะไรพวกนี้แต่ในวิวัฒนาการของเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเราก็พยายามนำเรื่องเทคโนโลยีอย่างนี้มาใช้นะครับไม่ว่าจะเรื่องดินเรื่องป่าไม้เรื่องทรัพยากรน้ำเรื่องสถานะการปัจจุบันให้มันรวดเร็วขึ้นนะครับเพราะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะมานั่งติดตามแล้วมาสังเคราะห์ข้อมูลกันเนี่ยก็ใช้เวลาก็หวังว่าถ้าโครงการเรื่องปรับปรุงระบบสารสนเทศหรือข้อมูลพวกนี้เนี่ยต่อไปเราก็จะทำงานได้เร็วขึ้น ข้อที่2ก็คือมันจะลดภาระค่าใช้จ่ายหรือบุคลากรที่ดูแลเรื่องพวกนี้ลงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ตอนนี้เรื่องระบบสารสนเทศเนี่ยคือมี2ส่วนนะครับเรื่องภายในศูนย์ศึกษาเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ ยกตัวอย่างเช่นระบบอินเทอร์เน็ตนะครับในการทำงานเราก็เริ่มนำร่องที่ศูนย์ศึกษาห้วยฮ่องไคร้ จะเห็นว่าที่ศูนย์ศึกษาห้วยฮ่องไคร้เนี่ยรับการฝึกอบรมเนี่ยทั้งคนไทยและต่างประเทศเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเยาวชนที่สนใจที่มาจากต่างประเทศเวลาเขาจะส่งข้อมูลข่าวสารในตัวเขาหรือสิ่งที่เขาเรียนรู้เนี่ยกลับไปสู่ทางผู้ปกครองนะครับต่างประเทศหรือต่างจังหวัดเนี่ย ในที่ผ่านมาเนี่ยพอส่งด้วยข้อติดขัดทางเทคโนโลยีก็ทำได้ลำบากถ้าได้รับการปรับปรุงเรื่องพวกนี้การส่งอินเทอร์เน็ตส่งไฟล์พวกนี้มันก็จะสะดวกขึ้นเพราะข้อจำกัดของศูนย์ศึกษาแต่ละแห่งเนี่ยโดยมากก็จะเป็นเรื่องตั้งอยู่ในห่างไกลนะครับคือไกลจากระบบเรื่องพวกนี้นะครับวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากกสทช.นะครับได้มาช่วย วางระบบให้ อันที่สองเนี่ยข้อมูลเพื่อใช้งานเนี่ยติดตามความเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงขององค์ประกอบหลักใหญ่ๆของศูนย์ศึกษาเช่นแนวขอบเขตนะครับแนว การเปลี่ยนแปลงของสภาพป่าไม้นะครับเรื่องน้ำเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยแล้วปีที่แล้วเนี่ยทางกปร.ก็มีโครงการเรื่องการตั้ง เรียกว่าเป็น ระบบอุตุนิยมวิทยานะครับก็จะมาสอดคล้องกับเรื่องพวกนี้ถ้าเราได้เรื่องพวกนี้มาเนี่ยเวลาจะทำงานก็จะง่ายขึ้นสำหรับเรื่องพวกนี้ก็ตอนนี้ก็นำร่องเรื่องสารสนเทศเนี่ยก็นำร่องที่เขาหินซ้อนเป็นแห่งแรกต่อไปก็จะทำให้ครบทั้ง6ศูนย์ครับเรื่องการดูงานก็มีกันอยู่เป็นประจำนะครับก็ มีหลายๆโครงการที่ โดยเฉพาะเยาวชนนิสิตนักศึกษานะครับที่ทาง โครงการเนื่องมาจากพระราชดำริจัดนะครับก็มีทั้งดูงานในส่วนของศูนย์ศึกษาเอง แล้วก็เมื่อไปแล้วถ้ามีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่สำคัญใกล้ๆสามารถจะไปได้เราก็จะจัดนะครับในผู้ที่มาอบรมดูงานเนี่ยก็มีนิสิตนักศึกษาแต่ขณะเดียวกันก็มีสถาบันการศึกษาหรือมูลนิธิ อื่นๆหรือองค์กรอื่นๆนะครับที่เขามีโครงการลักษณะแบบนี้เนี่ยก็มาร่วมขอกับเรานะครับ บางองค์กรก็มีนักศึกษาจากต่างประเทศมาร่วมด้วยเพราะนั้นก็จะมีถ้าเรามีทั้งการจัดการ ในเชิงของข้อมูลหรือการอบรมในศูนย์แล้วเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็จะช่วยได้อีกทางหนึ่งต่างประเทศก็มีเรื่องสนใจมากขึ้น แล้วก็เรื่องสำคัญเรื่องการต่างประเทศเนี่ยก็คือสืบเนื่องจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านได้ไปประชุมที่นิวยอร์กนะครับ ก็ประเทศไทยเนี่ยก็ได้รับเกียรติให้เป็นประธานนะครับของกลุ่ม 77 นะครับกลุ่ม G77 ที่เรียกกันนะครับเพราะฉะนั้น ท่านก็มีนโยบายและการสั่งการมาให้ทางกระทรวงต่างประเทศร่วมกับทางกปร.เนี่ยได้ เรียกว่า ทำ เหมือนกับเป็นพิจารณาแนวทางในการที่จะ ส่งเสริมให้ต่างประเทศเนี่ยได้มาเรียนรู้แนวพระราชดำริโดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญเช่นเรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็เรื่องการบริหาร จัดการในองค์ประกอบอื่นๆเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องทรัพยากรป่าไม้เพราะประเทศในกลุ่ม 77 เนี่ย เขาก็มี ลักษณะปัญหาเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายกันกับเรานะครับการมาแลกเปลี่ยนดูงานแล้วก็จัดหลักสูตรแลกเปลี่ยนพวกผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับแล้วเราก็เป็นช่องทางหนึ่งของการเผยแพร่แนวพระราชดำริแล้วก็เรื่องของแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน
ค่ะนั่นเป็นเสียงสัมภาษณ์ของท่านรองเลขาธิการกปล.นะคะคุณดนุชาสินทวานนท์นะคะนอกเหนือจากการประชุมศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วยังมีการประชุมอีกหนึ่งเรื่องซึ่งสำคัญมากๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องการประชุมคณะกรรมการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ
ค่ะ
ก็เป็นครั้งที่
อื
2559 เช่นกันนะคะเรื่องยาแฝกก็มีความสำคัญนะคะก็
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เป็นแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาตั้งแต่ปี 2534 นะคะก็ถือว่ายาวนาน
ค่ะ
20 ปี
ใช่ ค่ะ
น้องๆศูนย์ศึกษาสัก 10 ปีนะคะ 2 ทศวรรษได้นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีคณะทำงานมีแผนแม่บทที่ชัดเจนมีการขับเคลื่อนทั้ง หน่วยราชการเองภาครัฐก็เป็นตัวขับเคลื่อนภาคเอกชนก็มาน้อมรับแนวพระดำริไป
ค่ะ อืม
ดำเนินการต่อในหลายๆกิจกรรมซึ่งก็คงได้เห็นจาก
ค่ะ ที่เรานำเสนอมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
หลายๆใช่ นะคะ ใช่ค่ะในส่วนของเกษตรกรเองเขาก็รู้คุณค่าของหญ้าแฝกมากขึ้นมีการนำผลิตภัณฑ์
ค่ะ อืม ค่ะ
มีการนำหญ้าแฝกไปใช้ในหลายๆส่วนทั้งเรื่องของการเกษตรเองเรื่องของการแปลเป็นผลผลิตทางผลิตภัณฑ์เครื่องใช้
ค่ะ อนุรักษ์ ค่ะ อืม ค่ะ
มูลนิธิชัยพัฒนาก็มานำส่งเสริมให้ชาวบ้านทำผลิตภัณฑ์ที่มีฝีมือมากขึ้นนะคะ
หัตถกรรม อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ
เช่นทำกระเป๋าทำกระติกทำปิ่นโตทำอะไรที่เป็นซูวิเนียร์หรือว่าของใช้เอาไปใช้ได้จริงนะคะที่ชาวต่างชาติก็ชอบอย่างญี่ปุ่นนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
เขาชอบเรื่องของธรรมชาติ
อืม
ก็จะมีสินค้าพวกนี้ก็โดยการส่งเสริมช่วยเหลือกันระหว่างองค์กรต่างๆภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธินะคะ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วก็เรื่องของการตลาดก็มีทางพัดมาช่วยดูแลให้อย่างครบวงจรเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะซึ่งเพิ่งจะเปิดรับสมัครแล้วก็ปิดรับสมัครไปเมื่อวันที่ 20 เมษายนนั่นก็คือค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริรุ่นที่ 6 ครั้งที่ 2 นะคะ
ค่ะใช่ค่ะก็เป็นการเรียนรู้ตามเส้นทางพลิกฟื้นผืนป่าพัฒนาผืนน้ำก่ออาชีพอย่างยั่งยืนนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็คราวนี้เราจะไปบุกบั่นนะคะไปดูพื้นที่ภาคอีสานนะคะความแห้งแล้งในอดีตปัจจุบัน
ไปถึงภาคอีสานเลยค่ะ อืม ค่ะ
ความแห้งแล้งนั้นหายไปหรือยังชาวบ้านมีการพลิกชีวิตยังไงนะคะเด็กๆก็จะได้ไปเรียนรู้แล้วก็ไปเดินตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพื้นที่ภาคอีสานนะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราคงจะมานำเสนอในโอกาสต่อไปหลังจากที่เด็กๆได้ลงทำกิจกรรมในช่วงของเดือน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ พฤษภาถึงเดือนมิถุนายนนะคะ
พฤษภาคมนะคะ ใช่ตั้งแต่วันที่30พฤษภาถึง5มิถุนา7 วันนะคะ6 คืน 7วันเลย
อืม ค่ะ เรียกว่า ได้รับองค์ความรู้แบบเต็มๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
และในเรื่องของเยาวชนเนี่ยนอกจากสำนักงานกปร.ทำเองแล้วเนี่ยหลายๆภาคส่วนนะคะก็เห็นความสำคัญนะคะรัฐบาลเองก็จะนำเยาวชนจาก10ประเทศอาเซียน
อืม ใช่ค่ะ อ๋อโอ้
นะคะเข้ามาเรียนรู้งานในโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริซึ่งกำลังวางแผนกันอยู่นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่
ค่ะ อืม
ประเทศเพื่อนบ้านประเทศในกลุ่มอาเซียนได้เห็นว่าการพัฒนามีหลายรูปแบบแล้วทำไมคิงของเราพระเจ้าอยู่หัวของเราถึงต้องมาทำแล้วช่วยให้ชาวบ้านดีขึ้นยังไงก็อาจจะมีการติดตามกันในช่วงนั้นนะคะประมาณปลาย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ เออ ค่ะ
ตุลาคม 2559 นี้ค่ะ
ค่ะ น่าสนใจมากนะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องย้ำคุณผู้ฟังเพราะว่ามีเวลาถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะคะก็คือท่านที่ต้องการอยากจะขอรับวารสาร อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะของปี
2559เนี่ยค่ะฉบับแรกนะคะก็จะเน้นเรื่องงานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในเรื่องของ
59นี้ ค่ะ ค่ะ อืม
84 พรรษานะคะก็จะเน้นเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้จะมีหลายคอลัมน์ที่เกิดขึ้นใหม่นะคะก็อยากให้ติดตามเราจะมีการเปลี่ยนรูปแบบนิดนึงแล้วก็
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
นอกจากหนังสือที่ได้ไปแล้วเนี่ยเรายังมีแอปพลิเคชันสามารถเคลื่อนที่ไปกับ
อ๋อ โอ้โฮมีลูกเล่นด้วย
เคลื่อนที่ไปกับตัวเองได้เราอาจจะ
ค่ะ
search ได้จากแอปพลิเคชันมีเรื่องราวสนุกๆนะคะนอกจากอ่านในหนังสือซึ่งจะต้องอยู่ในห้องสมุดบ้างเราไม่สามารถส่งให้ทุกคนได้นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับผู้ที่อยากเรียนรู้อยากจะเห็นงานในโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริที่สามารถนำไปต่อยอดได้หรือนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาตัวเองนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้จะขอรับได้ยังไงอะคะ
ค่ะแอปพลิเคชันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีดาวน์โหลดเดี๋ยวเราให้ทำสำเร็จ
อ๋อ
รูปก่อนหลังจากฉบับหนึ่งเราแจกจ่ายให้กับผู้ฟังนะคะที่ส่งไปรษณียบัตรมาแล้วเนี่ยแล้วเราจะประกาศว่าแอปพลิเคชันใช้ยังไงมีอะไรบ้างแล้วเรากำลังย้อนหลังวารสารตั้งแต่
อา ค่ะอืม อืม อืม ค่ะ อ๋อ
ปีปัจจุบันนี้ย้อนไปอีก10ปี
โอ้โฮ
นะคะก็จะสามารถสืบค้นได้เพราะเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เรื่อง
ค่ะ อืม ผ่านทางแอปพลิเคชันได้เลย
แอปพลิเคชันได้เลยนะคะ
ค่ะน่าสนใจมากแต่ว่าเบื้องต้นก็คือท่านที่อยากจะได้วารสารฉบับที่1ของปีนี้นะคะก็ส่งไปรษณียบัตรเขียนชื่อที่อยู่ของตัวคุณเองให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ส่งมาที่
ค่ะ สำนักงานกปร.นะคะเลขที่
ค่ะ
2012 อาคารโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
อืม ค่ะ
ถนนอรุณอมรินทร์นะคะ ซอยอรุณอมรินทร์36แขวงบางยี่ขันเขตบางพลัดกรุงเทพนะคะ
แขวงบางยี่
10700 นะคะ
700นะคะแล้วก็อย่าลืมวงเล็บว่าขอรับวารสารอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ
ค่ะ ที่สำคัญคือที่อยู่ของตัวเองค่ะ
ใช่ นะคะเพราะว่าทางสำนักงานกปร.จะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะส่วนรายละเอียดของแอปพลิเคชันเดี๋ยวเรามาเรียนประชาสัมพันธ์ให้ทราบต่อไปนะคะ
ค่ะ เผื่อตอนนี้กำลังหาลูกเล่นหาอาจจะมีกิจกรรมแล้วจะมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบ
อืม อืม โอ้น่าสนใจนี่เทคโนโลยีช่วยทำให้เราเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ง่ายขึ้นแล้วก็รวดเร็วสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะติดตามรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
นะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาได้เป็นประจำทุกวันพุธ 11:15 น.ถึง 11:35 น.ทางสถานีวิทยุจส.100สนับสนุนรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ